โจง
นี่ไงแอนเทียจากหกสิบเหลือห้า
เออ
อะไรอ่ะ
มากแอนเทีย
<chuckles>
อืมแล้วใครมาหอบข้างๆหูอ้าโอ้โห
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ว้าว
เรียบร้อยไม่นะ
ว้าวว้าวว้าว
ว้าวไม่หันนะเอ้า
เอ้าประตูปิด
พี่
เปิดละเปิดละเปิดละอ้าวอ้าวอ้าอ้าฮ่าไม่ใช่ผีละอันนี้ไม่ใช่ผีละ
แอนเทียแกล้งทำไมอ่ะ
ไม่ใช่เมื่อกี้ไม่ใช่เทีย
แอนเทียแกล้งทำไมอ่ะ
ไม่ใช่ผี
ไม่ใช่โอ้โหเมื่อกี้ถ้วยเมื่อกี้ถ้วยพี่
ละเออ
ไม่ไม่ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผม
อ๋อ อ๋อเหรอ
พี่อาร์คประตูที่นี่ก็น่ากลัวเหมือนกันนะพี่
จริงเหรองั้นพี่ไม่เข้าละฝากทุกคนด้วยนะ
<laughs> พี่เข้าก่อน
พี่อยู่ข้างนอกนี่แหละรอ
เออแอน
แล้วประตูอย่างหนา
อือหือ
ใช่มันเป็นกระดูกยาวๆอ่ะแนบไปกับ
พี่พี่เข้าเลยพี่
กระดาษทิชชู่
พี่เข้าเลยเหรอ
ใช่
เอาไว้
เอ๊ะแปลกๆนะ
ไม่ได้ทำพี่อย่าระแวงพี่
ก็เห็นเราบอกอยู่ข้างหน้าแล้วก็เข้าเลยพี่เข้าเลยพี่